ของซื้อใหม่ค่ะทุกคน ยังจำ <laughs> เอาละ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่DGR MISA Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจอันใหญ่หลวงค่ะ ก็คือเราจะมาทำต้มยำหมูกันค่ะ แต่ว่า คนที่ทำก็คือ หมี จริงๆนี่ไม่เคยทำนะ แต่นี่จะเป็นการทำแบบครั้งแรก <laughs> ลองดูค่ะว่าจะออกมากินได้หรือเปล่า ไปเริ่มเลย วัตถุดิบนะคะก็จะมีข่า ตะไคร้ใบมะกรูด มะนาว มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็หมู ก็เครื่องปรุงนะคะ เอาไว้ปรุงรสไปเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ
มันแข็งมากเลยทุกคน หั่นเอาแล้วกันเนาะ
เขาบอกนะคะว่าอันเนี้ยไม่ใช่สูตรต้นฉบับนะจำได้ว่ามันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะตอนนั้นจำไม่ได้เลย มาค่ะทุกคน มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เปิดไฟก่อน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับผม นี่ไหมประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง เดี๋ยว โอเคค่ะ น้ำเริ่มเดือดละ ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป จริงๆใส่ได้เลยตั้งแต่ก่อนน้ำเดือดนะ แต่เราลืม ใบมะกรูดนี่เอาไว้ใส่ทีหลังดีกว่า เดี๋ยวมันจะเหี่ยว น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่ลงไปโลด หมดเลย เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้อะ ทำเผื่อกินพรุ่งนี้
อืม จริงๆก็เยอะแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกเรากินกันเอง ถ้าใส่ช้าเดี๋ยวมันจะไม่สุกหรอกหมูเยอะขนาดนั้น
อย่าเขาบอกว่าอย่าคน เดี๋ยวมันจะคาว ปิดฝาไว้ดีกว่า ปิดฝาไว้ มาดูกันค่ะ น่าจะได้ที่แล้วมั้ง
เริ่มปรุงใช่ไหม
ใช่ ก็ใส่ ใบมะกรูดได้เลย ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้ว มะเขือเทศ
ใส่ได้หมดเลยตอนนี้
มะเขือเทศใส่ได้อ่ะ พริกก็ใส่ได้ใส่ไปโลด
ใช่ยกเว้นมะนาว
ยกเว้นมะนาว
อือฮึ แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ ปรุงก่อนปรุงก่อนลืม
ปรุงได้เลยเหรอ
ปรุงได้แล้ว ใช่แล้วปรุงได้แล้ว
ใส่เกลือ
ชิมก่อนไหมอ่ะไม่ได้ชิมเลย จะใส่อย่างเดียวเลยไม่ชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงต้องชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงตอนนี้จะได้ปรุงได้
อ๋อ โอเค
จะใส่อย่างเดียวเลย
ชิมกันเนาะ
อืมชิมกัน นะ
ร้อน จืดมากเลย
อืม
มีแต่เผ็ดอย่างเดียว
อืม แล้วก็คิดว่าใส่อะไรเพิ่มดี
เกลืออีก
อือฮึ
โอเค
ชูรสได้สั่งมาปะ
ลืมสั่งชูรสมา
ใส่รสดีแทน
รสดี เมื่อกี้ก็ไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะว่ามีรสดีด้วยอยู่ๆรสดีก็โผล่มา พอไหม
ใส่ช้อนหนึ่ง เต็มช้อนอีกช้อนหนึ่ง
เต็มช้อนเลยเหรอ
อ่า
เนี่ย
เออ
อุ้ย
ใส่หมดเลยเชื่อเขา
เยอะเปล่าเยอะไปเปล่า
แล้วก็ชิมดู น้ำตั้งเยอะ
เนี่ยแหละซดน้ำมันอร่อย
อ่ะชิมดู
ชิมด
มันละลายแล้วแหละ
ู เฮ้ย เริ่มอร่อยแล้ว
ว้าว
ช้อนหนึ่งเลย ปับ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 
อือฮึคน นี่เป็นเชฟมาเป็น6 เดือนร้านอาหารไทยอย่าเถียงน้อง
อ๋อ โอ้ครับครับครับเชฟครับ
แล้วก็ชิมดู แล้วก็ปิดฝาไว้ได้แล้ว
โอ้มันต้องอร่อยแล้วล่ะมีเชฟมากำกับเนี่ย
ใช่ไหม
อร่อยแล้ว
แล้วก็ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้
กลิ่นจะได้ไม่ออกไป
โอเค
แล้วก็ซับไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยเอามาลง
รัง อร่อย
อืม
น่าจะได้แล้วนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ
ว้าวน่ากิน
จึ๊บ อาจจะเค็มหน่อยๆ
ไม่ได้ล้างมือใช่ไหมไม่ได้เข้าห้องน้ำอยู่
ไม่ได้ล้าง
<laughs>
ว้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำเมื่อกี้ไปล้างตรงก๊อกนั้นมาแล้วไง
ชิมก่อนนะเดี๋ยวเปรี้ยว
เพิ่งสองอันเองนะ
อืมชิมได้แล้ว มะนาวไม่เหมือนกับไอ้พวก อะไรมันน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวมันเปรี้ยวมาก นะชิมดู ไปไหน
มันต้องเปรี้ยวอีกไหมอ่ะ
ถ้าเปรี้ยวอีกก็เติมไปสิจ๊ะ
จะชิมอีก ไม่มั่นใจ อีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
พอแล้วเหรอ
โอ้
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวแล้วถ้าเติมวันนี้ก็เปรี้ยวปีๆแล้ว
เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ ก็แปลกใจอยู่ทำไมฝนตกหนักจังวะ ตกกระจายเลย แต่ก็มีคนบอกว่าเดี๋ยวทำข้าวให้กินนะคะเรียบร้อยเลยว่าแล้วทำไมมันตกหนักจัง
นะ พอยังอ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้กินพรุ่งนี้บ้าง
เอาพริกเอาพริก เพื่อความสวยงาม
อืม
จ้าจ้าจ้าเสร็จแล้วจ้า หอมน่ากินมาก อาหารวันนี้ของเราค่ะทุกคน ต้มยำหมูนะคะแล้วก็มี ลูกชิ้นอันนี้คือเราทอดไว้แล้วก่อนหน้านี้ แต่ก็มี แหนมปลากาย เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
จริงเหรอ
อืม อร่อย พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้ชม